สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านกาแฟจิ้งนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันกับไกด์ Monster Hunter Wilds กับวิธีการฟาร์มเงิน แล้วก็ฟาร์ม Guild Point ไว้สำหรับจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆนะฮะรวมถึง treasure ที่อยู่ใน map Scarlet Forest ด้วย ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆเราไปกันเลยละกันนะฮะสำหรับวิธีการฟาร์มในครั้งนี้ แต่ละภาคมันมีหมดจริงๆนะเนี่ยก็จุดที่เราจะไปฟาร์มนะฮะจะเป็น Area สิบสอง North East นะฮะแล้วก็ Area แปด Underground Lake แล้วก็ของแถมคือ Area หก Flowering Rock ตรงนี้ไม่ค่อยมีตังค์แต่ว่ามี Gunpowder Fish ก็บุกไปเลย จริงแนะนำนะฮะถ้าใครจะฟาร์มมาช่วงเวลากลางวัน แล้วก็เป็นในนี่ Season Plenty จะค่อนข้างคุ้มหน่อย แต่พูดตามตรงฮะอยากฟาร์มก็ฟาร์มเถอะ แวะไปฟาร์มได้เสมอฮะ อ่าก็เดี๋ยวเราก็จะใช้บริการน้องนกพาไปส่งนะฮะ ปกติแล้วตั้ง pop-up camp จะง่ายกว่า แต่อันนี้เผื่อใครไม่สะดวกหรือยังไม่เคยมานะฮะ แต่ Area สิบสองเนี่ยตั้งมาแนะนำให้ตั้ง ถ้าจะฟาร์มจริงจังตั้งไว้เลย โอเค อ่ะเจ็ดร้อยเมตรวิ่งไป ก็ตอนนี้จิ้งมี point อยู่ทั้งหมด สองหมื่นแปดพันหกร้อยสิบเก้า นะฮะ แล้วก็มีตังค์อยู่ประมาณ หกแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ก็จะเป็น marker สำหรับเราในการฟาร์มนะฮะ โอเค ฟ้าสางพอดีตะกี้อัดไปฟ้ามืดมองปลาไม่เห็นใช่ด้วย โอเค เราก็จะมาในนี้นะฮะ ถ้าใครจะมาฟาร์มสมบัติด้วย จริงแนะนำให้มี skill Geology Level สอง มันจะทำให้เราเก็บสมบัติเนี่ยจะได้ทีละสองชิ้น ซึ่งจะช่วยได้เยอะมากในการฟาร์ม ส่วนถ้าใครจะฟาร์มพวกเห็ดพวกอะไรพวกนี้ด้วยก็เอา Botany Level สี่ มานะฮะ จะเก็บเห็ดได้ทีเดียวสองดอก ส่วน skill ที่เหลือเออไม่จำเป็นเท่าไหร่ skill ตกปงตกปลาเราไม่ใช้ เพราะถึงแม้ว่าเป้าหมายในการฟาร์มของเราเนี่ยจะเป็นการจับปลาก็จริง แต่ว่าภาค World เนี่ย เวลาเราปาแหไปทีเดียวปลามันหนีหมดบ่อเลยเออแต่ว่าภาค Wild เนี่ย เราปาแหไปเสร็จปุ๊บปลามันจะแค่ว่ายหนี แต่มันจะไม่หนีไปเลย เพราะงั้นเราจะไม่ใช้วิธีตกปลาในจุดที่เราสามารถปาแหได้ เราจะรวบมันอย่างนี้เลยฮะด้วยแห เพราะงั้นก็ let's go ฮะอ่ะมา ตรงนี้เป็นแคมป์ที่เราจะวาง pop-up กันนะฮะแนะนำให้วางฮะ
採取した素材保管しておきますね。
ถ้าใครจะฟาร์มวางไว้
僕もいっぱい集めたよ。
เราจะได้ fast travel มาได้เลย เสร็จแล้วออกมาไปขวามือเห็นน้ำตกนั่นไหมฮะ นั่นคือเป้าหมายที่เราจะไป ตรงนี้มีสมบัติเล็กๆน้อยๆ ในฤดูอื่นมันจะไม่มีสมบัตินะฮะ บางช่วงจะไม่มีสมบัติก็ไม่เป็นไร แล้วก็มุดเข้ามาข้างในนี้ฮะ เออจกเข้าไปครับ จกเข้าไป แล้วเราก็มาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นบ่อที่เราใช้จับปลานะฮะ จะเห็นได้ว่าปลามันหายหมด เพราะก่อนหน้านี้จริงอัดคลิปเนี่ย อัดไปห้ารอบ ปลาแม่งหมดบ่อเลยจ้า ซึ่งปลาเนี่ย เวลาเรามาถึงเนี่ยมันจะใช้เวลาค่อยๆว่ายตุ่มๆตุ่มเหมือนแบบมาต้อนรับเราอะคล้ายๆแบบไอ้เนี่ยฮะ นึกถึงปลาหน้าวัดอะเออ ประมาณว่าไม่มีคนอยู่เขาก็ว่ายของเขาไปฮะ พอเห็นคนมาเสร็จปุ๊บนี่โอ้โหว่ายกันมาว่ายกันมาเต็มไปหมดเลยครับ นะฮะเราก็จับไป Platinum Fish ได้ตัวละร้อย point ส่วน Golden Fish ได้ตัวละห้าสิบ point เอ้ยน้อยไปเป้าได้อยู่แค่นี้โอ้โหภาคเวอร์จับทีได้ทีหกร้อยอย่างเงี้ยไอ้พวกตัวแรๆมัน stack กันครับไม่เป็นไรฮะมันจับเยอะๆไปเดี๋ยวมันก็ได้เดี๋ยวมันก็สะสมมาเยอะๆเองเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วคือมีหลายตัวด้วยนะ เนี่ยดูดิ ถ้าเป็นภาคเวอร์นี่จับอย่างงี้นี่ปลามันหนีหมดบ่อแล้วนะ นี่คือแบบเอ้ยเอ้ยว่ายหนีแป๊บนึงว่ายหนีแป๊บนึงกลัวแล้วกลัวแล้วหนีไปไหนอะลูก กลัวแล้วกลัวแล้วฟลุปเรียบร้อยรวบ นะฮะก็จะมีให้จับถ้าเกิดว่าใครแบบอ่าไม่ได้มาทีๆก็อาจจะมีปลาเยอะกว่านี้หน่อยนึงนะฮะ แล้วแต่ นี่แล้วแต่ว่าปลามันจะ spawn เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าไม่มีปลาแล้วก็สามารถไปจุดอื่นได้เลยอันนี้ถ้าใครไม่ฟาร์มสมบัติไม่ต้องว่ายลงไปนะฮะเราจับปลาแค่ตรงนี้ไปโซนแปดได้เลยแต่อันนี้เดี๋ยวจิ้งว่ายลงไปเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปจับสมบัติ เก็บสมบัติกันอีกนิดนึง ใต้น้ำก็จะพอมองเห็นปลาได้ง่ายขึ้นและ hunter เราเทพจัดนะฮะสามารถเหวี่ยงแหใต้น้ำได้ครับ เทพกว่านี้มีโปเนี่ย
ひげを触られると力が抜けちゃうんだ。
เนี่ยฮะแล้วเราก็ระหว่างที่ว่ายอยู่ก็เก็บสมบัติได้เลยครับ
つい触りたくなりますけど、
เก็บให้สะใจ
我慢しますね。
เนี่ยฮะเก็บไปเลยพวกนี้เนี่ยเอาไปแลกอันนี้ได้ฮะเอาไปแลกของจาก เอ็น PC ต่อได้ ซึ่งของที่ใช้แลกส่วนใหญ่เอ่อของที่แลกที่เรา สนใจส่วนมากก็จะเป็นของที่ต้องแลกเท่านั้นสามารถใช้ทำชุดแปลกๆได้ อย่างเช่นอ่าของจริงเนี่ยก็มีอาซูแทนอ่าอาซูแทนเลเตอร์มาอันหนึ่งเงี้ยก็เอามาทำชุดได้ หรือไม่เราก็มาแลกของกินที่อ่าต้องมานั่งหาเรื่อยๆ ไอ้เจ้า Ancient Wyvern Coin เนี่ย skill Geology ไม่ช่วยนะฮะเพราะงั้นมันจะได้แค่หนึ่งอันตลอด สะสมนานมาก นี่ฮะเก็บไปเก็บให้หมดเก็บให้หมดเอออ่ะจริงพลาดในแผนที่แบบนึง นี่ฮะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ายน้ำช้าก็กดวิ่งฮะ ตัวละครเราก็จะว่ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บไวขึ้น ตรงนี้จะมีสมบัติให้สองชิ้นแล้วก็กุมการ์ดบัตหนึ่งต้นนะฮะ ไม่มีอย่างอื่นแล้วกลับได้เลย เออก็กลับมุ่งไป อย่างที่บอกฮะตรงนี้เราดำน้ำลงมาเพื่อเอาสมบัติอย่างเดียวถ้าใครจะฟาร์มเงินแล้วก็ฟาร์มแต้มเป็นหลักไม่ต้องโดดลงมา ยกเว้นว่าจะอยากได้ปลาอีกนิดนึงอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้ตรงนี้ ไม่ใช่ปลาสิลูก ซึ่ง ปลาในบ่อนี้จะมี Weed Fish แล้วก็ Sushi Fish เพิ่มด้วย Weed Fish เนี่ย เกล็ดของเขาจะสามารถใช้รับมีดแบบไวๆได้แบบรับชิงจบ ส่วน Sushi Fish ก็คือยาเติมเลือดนะฮะเติมแบบเติมแบบกินไวๆเลยเออกินเหมือน max potion นะฮะจุกเดียวเรียบร้อย ไม่ต้องรอมันเด้งปึ๋งปึ๋งปึ๋งนะฮะแล้วก็แก้สถานะเลือดออกได้ด้วย เพราะงั้นถือเป็นของกินที่ค่อนข้างดีฮะ แน่นอนว่าปกติแล้วมันไม่พอในการฟาร์มหรอกครับฟาร์มยังไงแม่งก็ไม่พอ อ่าตรงนี้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปที่ Area แปด กันต่อ Underground Lake อันนี้จริงไม่ได้ตั้งไว้เนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้จริงๆฮะจิ้งก็เลยไม่ได้ทำ pop-up camp ทิ้งไว้ แต่ถ้าใครอยากแบบฟาร์มประหยัดเวลาขั้นสุดก็ตามสะดวกเลยฮะ pop-up camp ภาคนี้ไม่ได้เป็น fix camp เพราะงั้นเขาตั้งใจก็คือให้นี่อยู่แล้วให้แบบว่านะใครอยากวางไหนก็วางเออ วิธีมาก็คือจากแคมป์สิบสองนะฮะเดินออกมาเลี้ยวซ้ายมุดเข้าถ้ำใต้น้ำตก คลาสสิก อาร์ พี จี แล้วครับท่าน นะมุดมาก็จะมีตรงนี้ฮะจุดตั้งแคมป์มี จุดขุดแร่สองจุด แล้วก็ blue mushroom หนึ่งหนึ่งดอกปุ๊บเอานี้ อ่ะมีคนแย่งตกปลา มีคนแย่งตกปลา ไม่เป็นไรฮะโอ้โอ้โอ้แดดแดดหนีไม่รู้ละนี่ดิ ไหวอะเราอะไหวอะมานี่นี่ จะจับไปด้วยเลยนี่วุดวุดพวกนี้นี่ จับไม่โดนปลาหนีไม่รู้เรา มานี่ลูก ไม่แม่ไม่ นี่มัน Stardew Valley หรือไงวะเนี่ยแข่งตกปลา อ่าดูเหมือนรอบนี้จิ้งจะจับถี่ไปนิดนึงนะฮะก็ถือว่าเป็นการดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจับถี่เนี่ยก็แปลว่าเราอยู่ในโหมดฟาร์มเพราะงั้น ตรงนี้จะเป็นจุดที่บอกได้ว่า ค่าเฉลี่ยในการฟาร์มจริงๆแล้วจะเป็นเท่าไหร่ก็จะมีปลาอยู่ตรงนี้แล้วก็ฝั่งตรงข้ามอีกหน่อยนึงนะฮะ พอเราจับตรงนี้คิดว่ามันหมดแล้วนะฮะเราก็กระโดดข้ามมาปุ๊บแล้วก็ดำน้ำลงไปเหมือนเดิม แบบตรงนี้ก็จะมีจุดเก็บไอ้นี่นะฮะสมบัติให้อีกสามชิ้น แวบบอลติฟูอควาติก้าเก็บไปเก็บไปปุ๊บสามอัน แล้วก็โผล่ข้ามมาปุ๊บ ถ้าโชคดีตรงนี้อาจจะมี Ancient Wyvern Corn ให้ลูกหนึ่ง อ่าเราข้ามมาตรงนี้อ่ามันหนีกันอยู่ตรงนี้นี่เองเหล่าปลาทั้งหลายมาโดนรวบซะดีๆครับ น้องปลากำลังบอกอีไอ้ hunter ใจบาปมันมาอีกแล้วทุกคนหนีแล้ว อย่าหนีเลยลูกมามามา จงกลายเป็นเกล็ดปลาแล้วก็ไอ้นี่ซะดีๆนะฮะ แต้ม เฮ้ยคิดในแง่ดีครับ Catch and Release ครับ จับมาดึงเกล็ดมาหนึ่งแผ่นจึ๊กแล้วก็ปล่อยกลับ ใช่วะเออใช่แหละ นี่ฮะ Catch and Release เข้าไปฮะเออจับตรงนี้นะฮะจับสองบ่อเรียบร้อยก็กลับได้เลย โอเค ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใคร เช่นเคยฮะถ้าใครจะฟาร์มเงินกับฟาร์มแต้มเป็นหลักไม่ต้องไป Area หก Area หกตังค์ไม่เยอะแต้มไม่เยอะ มาเดี๋ยวเราก็จะตุลิงตุลิงไป Area หกกันต่อนะฮะปึ๊บเดี๋ยวให้น้องพาไป ชึบ เราก็จะวิ่งตุเลงตุเลงกันไปนะฮะตรงนี้ค่อนข้างไกลเพราะงั้นเป็นสาเหตุที่จิ้งวาง pop-up camp ไว้มันไกล เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
大回復ミツムシだ。
จะไปด้วยหรือไงลูก
周りが豊かな時って回復もしやすいよね。
เดี๋ยวเร่ง speed นิดนึงแล้วกันลูกเออวิ่งไวหน่อยวิ่งไวหน่อยเอ้ย Queen Pollen อยากเก็บ เอ้าตีกันอีกแล้วคู่นี้ว่างกันจังวะ นี่นะฮะตีกันเป็นว่าเล่น monster ภาคนี้ เห็นขี้หน้ากันเป็นซัดกันแม่วะหวงถิ่นกันจริงๆอ่านี่ฮะตรงนี้วิ่งไปวิ่งไป <coughs> ตรงนี้จะเป็นโซนที่แอบดูยากนิดนึงนะฮะถ้าแบบไม่ได้ไม่ได้พยายามไถจริงๆจะ <laughs> จะหาไม่เจอนะฮะเออก็ดูดิเนี่ยมันมันมุดอยู่ตรงเนี้ยมันมุดอยู่ตรงเนี้ยนะครับพี่น้องครับเนี่ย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  เนี่ยฮะคือแบบถ้าไม่สังเกตนี่คือแบบโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งไปละบายเออ นี่ฮะก็มุดเข้าไปมุดเข้าไปเราก็จะมาโผล่ปุ้ง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตั้งแคมป์สวยๆตรงนี้ตั้งไปไม่ต้องกลัวโดนในนี่ฮะไม่ต้องกลัวโดนยำจุดที่เราจะฟาร์มตรงนี้ก็จะอยู่ทางซ้ายมือนี่ฮะเข้ามาเลี้ยวขวาหรือก็ออกจากแคมป์เลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็จะมีปลาเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ผิดผิดกับที่คุยนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบก่อนมารอบก่อนนี่ไม่มีเลยนะ รอบก่อนนี่แทบไม่เห็นตัวเลยนะเธออ่ะไม่เป็นไรฮะเอาเป็นว่ามันใช้ได้แล้วกันอ่ะ
何が取れるかな。
นี่ฮะเราก็จะได้จุดไว้จับเพิ่มตรงนี้ปกติแล้วจิ้งจะเจอเป็น Golden Fly มากกว่า ซึ่ง Golden Fly จะให้แค่ตัวละห้าแต้มแล้วก็เกล็ดที่ได้ก็จะค่อนข้างถูก แต่จริงๆจิ้งพามาจุดนี้เนี่ยเพราะมันจะได้ไอ้เจ้า Gunpowder Fish ฮะ Gunpowder Fish เนี่ยเกล็ดของมันเอาไปทำถังระเบิดได้ ใช้ได้เหมือน Devil Blight เลยไอ้เจ้าเห็ด Devil Blight เนี่ย ก็จะมาฟาร์มเพิ่มเติมได้อ่ะเราก็มาจก ไอ้เจ้าการ์ด แอล จี เพิ่มนะฮะเออสาหร่ายแก้ว อ่ะแล้วเราจะว่ายปุ้มขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ข้างบนเป็นจุดเก็บของอย่างเดียวแล้วไม่มีไม่เกี่ยวกับแต้มไม่เกี่ยวกับปลาแล้วคือตกปลาเสร็จก็กลับได้เลยตรงนี้เดี๋ยวจิ้งพาไปอีกนิดนึงไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะพาไปให้ครบเลยแล้วกัน เราก็จะวิ่งตรุบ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 ขึ้นมาปีนตรุบตรุบขึ้นมาโอ้ยไม่มีนกปีนช้าเป็นบ้าเลยวะพี่ อ๋อ Queen Pollen เก็บไปแล้ว อ่าตรงนี้ข้างบนนะฮะก็จะมี Green Pollen ให้หนึ่งอัน โดดลงไปตรงนู้นจะกลับลงไปที่แคมป์ด้านล่าง ถ้าวิ่งมาตรงนี้ปลายทางจะมี Mandragora ให้สองดอกแล้วก็ไอ้นี่ฮะอ่า Adamant Seed ให้อีกหนึ่งเม็ด ก็ถือว่าเป็นจุดเก็บเล็กๆน้อยๆของแถมไปแล้วกันนะฮะอ่ะมา Mandragora จึ๊บ Mandragora จึ๊บ แล้วก็ Adamant Seed จึ๊บเรียบร้อยตรงนี้เคลียร์ฮะเรียบร้อยครับเรากลับบ้านได้เลย ถ้าเราไม่กลับบ้านจะรอ spawn มันนานมากฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยจิ้งวิ่งมาถึงนี่ รอเวลาอีกเจ็ดนาที ถ้าเราอยากฟาร์มต่อเลยทำไง
食材があるなら
อ่า ย้ายกลับไปนู่นฮะย้ายกลับบ้าน
そろそろ焚き火料理してもいいかもね。
ย้ายกลับบ้านแล้วก็ย้ายกลับมาใหม่ปลาก็จะเกิดใหม่ปุ๊บ ขึ้นมาชูสองนิ้วชิงเอ้ยขึ้นมาชูสองครีบปุ๊บปุ๊บ เนี่ยฮะเราก็จะกลับปุ๊บมาที่แคมป์จริงๆก็ย้าย map เลยก็ได้ฮะย้าย map ไปย้าย map มาเหมือนตอนที่เราเล่นเหมือนตอนที่เราฟาร์มของภาค World อ่ะเออก็ย้ายไปย้ายมาอือเข้าหมด เนี่ยฮะแล้วเราก็ย้ายกลับไป Scarlet Forest อ่ะเดี๋ยวรอบนี้จิ้งไปที่ Area สองเลยแล้วกัน จะได้รู้ว่าจิ้งขี้โม้หรือเปล่านะฮะเออฟาร์มได้จริงหรือเปล่าแหม ฟาร์มจริงหรือขี้โม้ ไม่ต้องห่วงฮะไม่โม้ฮะจนกว่า Capcom เขาจะแก้ แล้วก็จริงก็ไม่รู้นะฮะว่าเขาจะแก้หรือเปล่า จริงๆไม่ควรจะแก้นะเพราะขี้เกียจฟาร์มเกิน อ่าเข้ามาถึง สมบัติเกิดเรียบร้อยแล้วฮะไหนรอเจ็ดนาทีไม่ต้องสิบห้านาทีเจ็ดนาทีอะไรไม่ต้องนี่ฮะ วิ่งเข้าวิ่งออกกันอย่างนี้เลยครับแล้วเราก็โจกพึบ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 นะฮะ ส่วนปลาจะมาช้าเหมือนเดิมฮะ สมบัติเกิดเรียบร้อยหมดแล้วส่วนปลาต้องรอฮะรอมันว่ายตุ้มหลุมตุ้มหลุมมาเนี่ย ข้างล่างนู่นนู่นตรงนู้นจิ้งเห็น จิ้งเห็น something เออน้ำปลาหรือสมบัติวะไม่แน่ใจ เฮ้ยปลาหายวะพี่ สงสัยว่าปลาจะต้องรอกันนานหน่อย อ่าเริ่มว่ายกันมาละ เอาขนมปังไหมลูก หือเอาขนมปังหน่อยไหมลูกเนี่ยว่ายกันมาละ รวบพรึบอ่าโอเคจิ้งไม่จับเพิ่มแล้วกันอ่ะ <laughs> จับไม่โดนใน Golden Fish จิ้งไม่จับเพิ่มแล้วกันเดี๋ยว จำนวนแต้มมันไม่ถูกโอเคเดี๋ยวเรามาดูแต้มที่ได้กันนะฮะ มาตะกี้จิ้งบอกว่าจิ้งมีแต้ม สองหมื่น ในนี้ใช่ไหมฮะ สองหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบเก้า แต้มตอนนี้เราอยู่ที่สาม สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปด นะฮะก็ไหนรอกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งดิ เออแล้วจิ้งก็ไม่เขียนตัวเลขไว้อยู่บนหน้าจอเนาะเออ เนี่ยคนทำคอนเทนต์ไม่เตรียมตัวจิ้งได้ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย แต้มนะฮะกับการจับปลาของเราได้มา สองพันหนึ่งร้อย แต้มประมาณ สิบ นาทีในการที่เรานั่งจับปลา เสียเวลาจับปลาสามบ่อประมาณ สิบ นาที ซึ่งมันจะเร็วกว่านี้นิดนึงถ้าเกิดว่าจิ้งใช้วิธี fast travel ฟึบฟึบฟึบไปเลยเนี่ยก็จะเร็วกว่า ประหยัดได้ประมาณนาทีสองนาทีอ่าเดี๋ยวเรามาดูตังค์ที่ได้กันนะฮะตังค์เนี่ยเราจะได้จากการขายของซึ่งซึ่งอันนี้จิ้งเคลียร์ไอ้เจ้าอันนี้ไปแล้วเคลียร์ไอ้เจ้า trade in ไปแล้วนะฮะ trade in ของเราได้มาทั้งหมด ห้าหมื่นหกพัน ฮะเกล็ดปลาล้วนๆไม่เจือปน ห้าหมื่นหกพัน Zeny ก็ พอๆกับลง quest ที่หนึ่ง ลง quest ตอนนี้ถ้าคนเล่นทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณสิบนาทีบวกลบไอ้นี่เนาะบวกลบสามนาทีส่วนถ้าใครเป็น veteran แล้ว speedrunner ก็ quest หนึ่งห้านาทีชิวๆนะฮะก็ เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับคนเล่น speedrunner เลยทีเดียว เป็นวิธีการฟาร์มเงินที่ค่อนข้างไว จะเห็นได้ว่ามันมันไม่ได้แบบเฮ้ยฟาร์มทีเดียวมันต้องได้สักประมาณเท่าไหร่สองสามหมื่นสามสี่แสนอ่าก็ใช่แต่ว่าอันนี้เราเน้นเราเน้นจำนวนรอบฮะ สิบนาทีต่อรอบชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณไอ้นี่ได้ชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าได้นะฮะ ถามจริงพี่แต้มเขียวนี่ไอ้แต้มเขียวกิวนี่เราจะใช้เยอะขนาดเราจะใช้แบบ เป็นหมื่นเป็นหมื่นขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่เออโอเคมันใช้เป็นหมื่นแหละแต่เราฟาร์มเพิ่ม นะฮะก็ วิธีฟาร์มตรงนี้ก็ประมาณนี้นะฮะก็จริงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ กับเพื่อนๆเท่านี้ละกันนะฮะก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะที่แวะมาหาเจ้าจิ้งนะฮะเดี๋ยวจะพยายามคุยๆเขี่ยๆคอนเทนต์ของ Monster Hunter Wilds ที่ไม่ได้เป็นคอนเทนต์แบบ Veteran Gaming ให้เพื่อนๆละกันนะฮะจะได้เป็นคอนเทนต์แบบนั่งดูกันชิวๆเพลินๆต่อไปก็นะฮะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่แวะมานะฮะไว้เจอกันกับครั้งหน้านะฮะกับ Monster Hunter Wilds ขอให้ทุกคนฟาร์มอย่างมีความสุขนะฮะไว้เจอกันโอ้บ๊ายบายฮะ
何が取れるかな。
โอ้